สวัสดีครับ ผมชื่อนาเกชสิงห์เอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทย เทศกาลสงกรานต์มีความคล้ายคลึงกับเทศกาลโฮลีหรือเทศกาลสาดสีของอินเดีย สุขสันต์วันสงกรานต์ขอให้ทุกท่านประสบความสุขและความเจริญขอบคุณครับ
ปีใหม่ไทยนี้ขอให้สุขกายสบายใจ
สวัสดีวันสงกรานต์ขอให้ท่านร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัย สวัสดีปีใหม่ไทย คิดดีทำดี พบเจอสิ่งดีๆตลอดไป
สวัสดีครับทุกท่าน ในโอกาสสงกรานต์ปีใหม่ไทย ขอให้มีความสุขมากๆ สวัสดีปีใหม่ไทย
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอย ชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยว เราร้อยก่อนเกลียวเปลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ย ยวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชม สวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
ฟ้าใหม่ละละนะน้อง